เฮ็ดนามันม่วนคือร้องเพลงบ่เฒ่าแดดร้อนๆนั่น
ห้วยเขาห่มก็ร้องล้นแล้วผู้เดียว
เอาลูกขึ้นฟาดมันกันเด้อเบิ่งให้ฟ้อนให้เบิ่งแหน่แต่มันแดดร้อนๆจังซี่ ลูกขึ้นฟ้อนให้จะร้องเพลงพร้อมกันจ้ะ
เดี๋ยวว่า นี่บอก คนสร้างนำนา ว่าบักขี้ยาขี้เหล้า เกิดเป็นมือมิตรเมา เขาเว้าจนว่าลึงหู ผู้สาวบ่มัก เขาสั่งสั่งข่อยกะฮู ชีวิตเป็นอยู่ เลาะบ้านเมาเช้าเมาเย็น บ้านใดมีงาน เขามีการกินเหล้า ข่อยก็ไปนั่งเฝ้า เมามั่วให้คนเห็น น้ำบ่เคยอาบไผมาไกลก็ถีกเหม็น ประเภทเหล้าบ่ซื้อบ่เซ็น ว่าแต่กินพอกินบ่เศร้า เมาได้เมาดี ยึดถือดีกีเป็นหลัก คำที่ข่อยมัก คือคนเอิ้นบักขี้เหล้า ลูกเมียบ่มีก็ย้อนจังซี่ไผสิมาเอา นอนเป็นหมู่หมาอย่าขี้เถ้า เมาอยู่ใต้ตาราง